สวัสดีค่ะ ออฟชนะพลและเพลงกวิตาจัดเต็มกับฉากแอคชั่นมันๆในละครสิงห์รถบรรทุกค่ะ ดูแค่เสื้อผ้าก็รู้แล้วล่ะค่ะว่าพร้อมลุยมากๆค่ะ
ออฟชนะพลมีอีกหนึ่งมาดเท่ให้แฟนๆเจ็ดสีได้ติดตามในละครสิงห์รถบรรทุกค่ะ หนุ่มคนนี้พร้อมใส่ชุดยีนบู๊เต็มที่แล้ว มาดนี้เท่สุดๆให้สมกับบทสายลับพิเศษ กล้าได้กล้าเสียเก่งเรื่องการวางแผนและการต่อสู้ ส่วนนางเอกเพลงกวิตาหญิงเก่งเจ้าของธุรกิจรถบรรทุกที่มีปืนเป็นอาวุธคู่ใจค่ะ
ดิบดิบแมนแมนขับรถบรรทุก
เท่ๆเขาเน้นความเท่เรื่อง
เท่ๆ ใช่ใช่
มีความห้าวมีความกล้าแต่งตัวก็ต้องแบบทะมัดทะแมงอะไรอย่างนี้วันนี้ก็มาเป็นแนวแบบกางเกงยีนแจ็คเก็ตรองเท้าบูทอะไรอย่างนี้
ของผมก็จะเป็นแบบเท่ๆครับผมก็ เน้นความเท่ความดิบคือเราเป็นตำรวจไงแต่ว่าคือลึกๆแล้วเราเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะ สนุก
ค่ะเพลงก็ขอฝากละครเรื่องสิงห์รถบรรทุกนะคะก็จะได้เห็นเพลงในแนวบู๊แบบจริงจังมากขึ้นนะคะแล้วก็เนื้อเรื่องที่เข้มข้น
ได้มีโอกาสมาบู๊แบบ เต็มที่แบบจัดเต็มเลยนะครับผมก็อยากให้ลองชมดูในละครสิงห์รถบรรทุกครับผม
ไม่ใช่แค่คู่นี้นะคะ ยังมีหนุ่มมาดเท่และสาวหวานรออยู่ช่วงหน้าค่ะ